จัดอันดับ tier list กันครับผมโอเคเอ่ออย่างแรกก็ต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะมาช้าหน่อยนะเพราะเนื่องจากว่ากำลังดูแบบหลายๆอย่างหลังจากที่ตัวละครที่กลับมาเนาะจะลงวันแรกๆไม่ได้ครับเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวละครไหนที่เล่นได้จริงหรือไม่ได้จริงดังนั้นเนี่ยคลิปนี้คือการรวบรวมมาให้แล้วนะครับเป็น tier list ล่าสุดโดยไม่ได้อิงจากซีซั่นนะครับจะเน้นจากที่ตัวละครมาใหม่เท่านั้นและที่ผมลงช้ามีอีกหนึ่งเหตุผลครับเพราะว่าผมรอดูวันเนี้ยเอ่อไอ้วันที่ตู้คิดรอมันมาเนี่ยดูว่ามีอย่างอื่นมาอีกไหมหรือว่ามีตัวละคร legend ที่มันจะกลับมาอีกไหมอ่า legend ใหม่อะนะอ่ะถ้ามีจะได้ทำทีเดียวเลยแต่ไม่มีดังนั้นก็เลยขออนุญาตจัดเลยกันแล้วกันครับโดย tier list ในรอบนี้นะครับผมบอกก่อนว่าผมจะขออนุญาตแยกสายวิ่งเป็นสองสายเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจก่อนนะต้องอธิบายตรงนี้ก่อนวิ่งก็คือวิ่งเลยครับอ่าสายวิ่งคือดึงธงไปเลยกับสองก็คือสายวิ่งแนวฆ่าครับเราต้องแบ่งเป็นสองหัวข้อนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจตรงกันเนาะเอาโอเคมาเดี๋ยวขอเริ่มจากโล่ก่อนเลยครับตัวแรกนะครับก็คือในส่วนของตัวละครนิกะครับแต่ว่าเป็นร่างเก่านะอันนี้คือตัวละครนิกะที่สามารถเอ่อเออหลักๆก่อน เอ่ออะไรนะ tier list อันนี้จัดขึ้นมาโดยจากดูตัวละครในเกมที่เจอเป็นหลักนะครับเจอตัวไหนก็เลยเอามาได้เดี๋ยวจะบอกอธิบายเพราะทุกอย่างแม่งแบบหมุนรอบตัวกันหมดเลยอะโอเคขอเริ่มก่อนจากตัวละครนิกะครับนิกะเขียวหลักๆคือเราจะเอามารับมือในนิกะใหม่เขียวกับใหม่รับมือกันได้ครับถือว่าดีดีเลยครับและสามารถฆ่าได้ด้วยเพราะว่านิกะใหม่อ่าเก่าเนี่ยมันสร้างความเสียหายตอนอยู่ในธงนะครับเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เวลาที่มันกระทืบหรือเนี่ยเนี่ยสร้างความเสียหายสามสิบครับแล้วก็ตอนที่โจมตีเนี่ยไม่สนลดความเสียหายด้วย ไม่ผิดไม่สนพลังป้องกันพูดผิดครับอ่ะพอมันไม่สนพลังป้องกันมาเลยโดนเข้าเนื้อได้อย่างแรงครับเพราะว่านิกะใหม่มันจะไปโดนพวกลดความเสียหายมากกว่าอันนั้นจะมีปัญหาแต่อันเนี้ยพอมันไม่สนเดฟมันเลยแรงมากครับอ่าตามนี้นะเลยเอาไว้สำหรับฆ่า skill ที่สองนี่แหละที่เอาไว้ฆ่า skill ที่หนึ่งคือไว้แค่ซัดปิวแล้วลดพลังโจมตีเคลียร์นะอ่ะมันเลยสามารถเล่นได้นั่นเองครับตัวต่อมาครับก็คือเซเฟอร์อันนี้เซโต้บอกก่อนว่าพลิกล็อกมากเพราะผมเชื่อโดยส่วนตัวว่าตัวที่หกมาจะต้องกันซัดปิวตอนดึงธงแต่เสือกไม่มีซึ่งเข้าใจได้เพราะว่ามัน warp ไปธงอื่นแล้วดึงธงจากนอกธงมันเอาตรงนี้มาทดแทนครับดังนั้นธงเดี่ยวๆเอ่อเซโต้สามารถรับมือกับนิกะได้ดีมากแต่นิกะมัน warp ได้ตามที่แจ้งนะครับยังไงก็เสียเปรียบเรื่องนี้เนาะแต่มันยังไงก็ดีและการที่คุณจะเล่นต้องใส่คิงอุนติอีเวนต์ด้วยนะครับเพราะย่น skill ที่หนึ่ง ให้ไวมากที่สุดเพราะว่าจะได้มีเสริมแกร่งจะได้ซัดปิวได้อย่างต่อเนื่อง แต่บอกก่อนนะยื้อได้ดีไม่ได้หมายความว่าจะฆ่าได้นะครับเพราะค่อนข้างที่จะฆ่าลำบากเนาะเพราะว่า เอ่อพอเราซัดปิวนิกะแม่งเสือกเลือดเด้ง ถูกไหม <laughs> นั่นแหละมันมีปัญหาตรงนั้นแต่มันก็ต้องซัดปิวเรื่อยๆอ่ะอ่ะแต่ว่าทำไมเซเฟอร์ถึงดีเพราะว่ามันรับมือกับเซตโต้กับกราฟได้ดีด้วยดังนั้นสายหมัดที่เห็นนะตอนนี้เซตโต้เป็นตัวเดียวที่รับมือได้หมดเลยอ่าแล้วการรับมือได้กับนิกะได้ด้วยผมเลยให้ไอเนี้ยเป็นโดหนึ่งถ้าถามผมนะโอเคต่อครับอันดับต่อมาคือในส่วนของตัวละครอูซอฟครับตัวใหม่ที่เพิ่งมาหลายๆคนอาจจะงงนะว่าทำไมถึงติดเนาะรับมือคิสรุได้ดีครับ เอ่อแล้วก็รับมือกับนิกะได้ด้วยซัดปิวมีแล้วก็มีในส่วนของอ่าไม้ไผ่ของของมันนะครับเออมันก็คล้ายๆกับไอวอลนั่นแหละซึ่งจะทำให้นิกะไม่สามารถดึงธงได้และก็ตีกันอยู่อย่างนั้นอะเรื่อยๆนะครับแต่ถามว่ายื้อได้ดีเท่ากับเซตโต้หรือคุซันไหมคำตอบคือไม่แต่มันมันไม่มันมันต่างกับตรงคุซันตรงที่ว่ามันรับมือกับคิซารุได้ไง เออเห็นไหมมันมันต่างกันผมผมเลยบอกว่าแพทนี้คือแม่งแบบแม่งหมุนรอบตัวมากอ่ะเออมันมันเลยต่างกันที่ตรงนี้นะแต่มันก็นั่นแหละมันได้อย่างเสียอย่างแล้วกันอ่ะอันดับต่อมาครับในส่วนของตัวละครริวคุกิวกันบ้างครับอ่าริวคุกิวเนี่ยหลักๆคือเราเอามารับมือกราฟกับอ่าอะไรนะกราฟกับกับกับคิสรุอ่ะกราฟกับคิสรุเนาะแต่เสือกโดนนิกะใหม่อยู่ดีเพราะว่าแม่งดึงนอกธง <laughs> มันก็ไม่ต่างกับเซโต้แหละเหมือนเลยเหมือนเลยเป๊ะๆเลยโอเคต่อมาครับที่เรากลับมาเจอกันบ่อยมากขึ้นฮะคือน้องงูครับหลักๆคือเราเอามาแค่รับมือกับนิกะเท่านั้น เห็นป่ะบอกแล้วแผ่นนี้คืองูกินห่างมากอะคือวนเลยแต่แต่ชอบนะแต่ชอบ ต่อมาครับตัวละครคุซันครับต้องบอกว่ารับมือได้กับทุกตัวละครยกเว้นคิซารุ อันนี้ง่ายมากยกเว้นคิซารุแค่นั้นเลยจบนะโอเคต่อมาครับคือในส่วนของตัวละครกราฟครับอันนี้เรียกว่าหลักๆเราเอามาตบ เอ่อเรียกว่าตบทุกตัวได้ไหมมันก็ไม่ใช่เพราะว่าโอ้โหเซเฟอร์ก็ไม่ได้ เอ่อริวคุกิวก็ไม่ได้ คุซันก็ไม่ได้เห็นไหมอ่าหลักๆสามตัวนี้แม่งเสือกเป็นตัวหลักด้วยกราฟไม่ไหวหลักๆคือเราเอากราฟมาเบอร์ค่านิกะเท่านั้นเลยครับ <laughs> มีแค่นั้นเลยหลักๆหรือค่าสายวิ่งตัวอื่นๆฟูจิโทระนามิอะไรโรเจอร์นะอ่าว่าว่าไปครับว่าว่าไปหลักๆกราฟทำหน้าที่แค่นั้นนะแต่โดนคิสรุอยู่ดีคือแต่ละตัวมันมีหน้าที่ของมันและถ้าคุณรู้ว่าตบใครได้ก็เล่นตัวนั้นเป็นหลักเอางี้ง่ายกว่านะครับอ่าต่อมาหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมถึงติดเนาะปาซิฟิต้าครับอันนี้หลักๆเราเอามาเพื่อรับมือกับนิกะเท่านั้นย้ำนิกะเท่านั้นเพราะอะไรนะครับหนึ่งเป็นสีดำครับสองตีครั้งที่สามแม่งซัดปิวด้วยแล้วก็ skill ของมันเนี่ยครับซัดปิวหมดเลยแถมทะลุสิ่งกีดขวางด้วยมันเลยสามารถทำให้เอ่อเรียกว่ารับมือกับนิกะได้ดีอ่ะถ้าถามผมนะคือแม่งซัดปิวอยู่นั่นน่ะมันน่ารำคาญแถมมี shield ด้วยมันน่ารำคาญตรงนี้และทุกครั้งที่เอ่อซัดปิวแม่งเสือก อะไรนะมี shield เพิ่มมันเลยรับมือกับนิกะได้ดีและคุณลองดูนะโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง เจ็ดสิบ แม่งเหมือน อี เอ็กซ์ ไปแล้ว และนิกะแพ้ตัวละครอะไรตีธรรมดาเห็นยังมันเลยตีแรงไงเห็นไหมเออตีแรงมันไม่ได้ใช้ skill ส่วน skill หลักๆคือแค่เอาไว้ขัด แค่นั้นเลยและแม่งได้ง่ายด้วยขัดคือตีครั้งที่สามมึงได้แล้วอ่ะมันมันดีมากอ่ะบอกเลยว่ามันดีมากขัดนิกะได้ดีทำไมผมถึงเอาติดมาใช่ไหมพอเจอแล้วเจอเองกับตัวเลยก็คือผมปล่อยแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะผมปล่อยให้เขาเล่นกับนิกะตัวตัวเว้ยแม่งฆ่าแม่งฆ่าไม่ว่านิกะมาใหม่แม่งฆ่าอีกแล้วอ่ะเออคืออะไรวะแม่งได้ด้วยเหรอจริงๆไม่ไม่ใช่แค่ตัวนี้นะมีอีกตัวหนึ่งด้วยครับก็คือในส่วนของ S Bear อันเนี้ยคล้ายๆกัน ถือว่าคล้ายแบบคล้ายมากครับ แต่ถามว่าตัวไหนดีกว่า ถามผมเนี่ยคือในส่วนของ Pacifista ดีกว่า เพราะว่าอะไรสีมันเป็นสีดำ ส่วน S-Bear เนี่ย damage มันก็ไม่ได้แรงเท่าด้วย เห็นนะ ไอเนี่ยมันเพิ่มมันแค่ สามสิบ อยู่ในธงศัตรูใช่ไหม แต่ S-Bear มัน เอ้ย เอ่อ Pacifista โจมตีเพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นแรงกว่า ผมเลยบอกว่า Pacifista รับมือได้ดีกว่า ก็เลยเอามาติดไว้ให้ เผื่อบางคนไม่ไม่ทราบนั่นเองครับ ในส่วนของสายวิ่งครับ เราจะคุยในส่วนของตัวละครโรเจอร์ดำครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราเจอคิสรุ เออพูดผิด เราเจอกราฟน้อยลง อ่ะพอน้อยลง มันก็เลยเจอจริงๆจะน้อยลงไหม ตอนนี้มันก็ไม่น้อยนะ <laughs> จะเรียกว่าน้อยมันก็ไม่ใช่หรอก แต่ว่ามันรับมือกับคิสรุได้ดีไง ประเด็นมันคือตรงนั้น เออ มันเลยกลับมาเล่นได้ และเป็นสีดำ และสามารถฆ่านิกะได้ด้วยในบางจังหวะ โดยเราใช้ skill ที่สองครับ ไอเนี่ยคือการฆ่า ไอเนี่ยคือฆ่าเลย เพราะว่าเอ่อเห็นป่ะ ลดพลังชีวิตสูงสุด เนี่ย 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 มันมีปัญหาตรงนี้ เออ ปัญหามันคือตรงนี้ ไอ้ลดสูงสุดนี่แหละ และเสือกลด def ด้วย เนี่ย พอหลังจากนั้น skill หนึ่งมีสิทธิ์ตายนะครับ เรียกว่ามีโอกาสตายสูงเหมือนกันนะ ถ้าโดนหนึ่งดอกแบบเต็ม max ด้วยนะ ลดเกินครึ่ง เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค ต่อมาครับในส่วนของตัวละคร เอ่อ นามิ อันนี้หลักๆคือมันรับมือได้กับทุกตัวแหละ เหมือน เหมือนก่อนหน้านี้เลย อ่ะ มายังไงเป็นอย่างนั้นเลย ไม่มีอะไรต้องพูด เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย พอโล่อะ meta ยังไม่เปลี่ยน ส่วนมันจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ ค่อยฟัง เอ่อ ดูกันอีกหนึ่งครั้ง แค่นั้นเองครับ แต่ปัจจุบันเล่นลำบากขึ้น เนื่องจากว่าเจอคุซันเยอะขึ้น และคุซันเป็นงานจากไอวอลที่เอ่อธง ดังนั้นเนี่ย นามิจะไม่สามารถดึงธงได้ พอดึงไม่ได้ไฟฟ้าช็อตก็เลยใช้ไม่ได้ มันแพ้ในส่วนของคุซันครับ ถ้าให้ผมพูดนะนะ โดนคุซัน อ่า แต่ตัวอื่นคือได้หมด และประเด็นคือคุซันสึกเจอเยอะด้วยไง ฟูจิโทระครับ อันเนี้ยเจอคล้ายๆกับนามิเลย หลักการเดียวกัน ก็นั่นแหละ โดนไอวอลที่ธง ดึง ดึงไม่ได้ก็อุกาบาตลงไม่ได้แล้ว แต่อย่าให้ดึงได้นะ เพราะถ้าดึงได้ spam ice wall แตกเหมือนกัน อ่า แต่อย่าลืม คุซันแม่งก็ซัดปิวมึงอยู่งั้นนะ <laughs> อย่าลืม ยื้อกันไป ยื้อกันมา อ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่า แต่ยังไงก็ยังเป็นสายวิ่งที่ดี ถ้านับว่าเป็นสายวิ่งนะ ยังไงก็ดีครับ อ่า ต่อมาครับก็คือบูโน่ อยู่ยาวๆ อ่ะ อยู่กันยาวๆเลย และหลักการเดียวกันเลย นามิ ฟูจิ บูโน่ หลักการเดียวกันเป๊ะ ทุกตัว เออ โรเจอร์ดำด้วย เหมือนกันหมด โดนคู่ซัน เรียบ อ่ะ อันดับต่อมาที่เราจะคุยคือนิจิครับ อ่ะทำไมพูดท้ายสุด เพราะว่าเป็นตัวละครที่ดึงธงคุซันได้ดี ถ้าถามผมนะ ใช่ มีคนบอกว่า อ้าว ก็นี่ไง มันไอวอลที่ เอ่อ ที่ธง แต่คุณอย่าลืมตัวเนี้ยมันหลบได้แล้วแม่งว้าไปช็อต อ่า ช็อตไม่ได้ เพิ่มชิว เป๊ะ <laughs> แค่นั้นแหละ ง่ายๆเลย ก็ ก็ ก็คือไปดึงธงเลยอ่ะ เอา เอาง่ายๆ มันดึงธงกับคุซันได้กันละกัน เพราะว่าเป็นออกแบบมาเพื่อรับมือกับคุซันโดยเฉพาะ ตัวนี้อะนะ มันก็เลยเล่นได้ แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ อันนี้จบไปสายวิ่งแนววิ่งนะครับ ต่อไปสายวิ่งแนวดึงธงครับ อ่ะ ตัวแรกคือนิกะ จริงๆสายวิ่งแนวดึงธงก็คือให้เบอร์หนึ่งไปเลย ไม่มีอะไรทดแทนมันได้ เบอร์หนึ่งไปเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งหวังว่าจะเข้าใจนะ ผมเลยไม่ได้พูดเยอะเนาะ เอ รุจิครับอันนี้คือสายวิ่งแนวข้ามเหมือนกันถามว่าปัจจุบันเราเจอใครบ้างเออคิซารุบ้างกาบ้างความเก่งมันเลยน้อยลงแต่ถามว่าเอาแล้วแล้วถ้าเป็นโล่ล่ะที่เจอณปัจจุบันที่รับมือได้อะมันก็ เอ่อคุซันใช่ไหมหลักๆคือคุซันน้องงูก็ก็คือได้หมดแต่มันจะไปแพ้ในตรงเซเฟอร์เนี่ยตัวปัญหาคือเซเฟอร์ผมฆ่าไม่ได้เลยอ่ะดังนั้นเจอเซเฟอร์ไปตรงอื่นซะส่วนตัวที่เหลือกลางๆทั้งหมดครับสามารถรับมือได้หมดคานิกะก็ได้เป็นบางจังหวะเนาะแต่เสียเสียเวลาโคตรๆเลยแหละคำแนะนำคือเน้นไปเอาธงดีกว่าแพทนี้ก็คือยังเล่นได้ครับโดยการแบบหลอยธงเล่นเหมือนที่เคยเล่นนั่นแหละแต่ไม่ใช่แบบ ไปบู๊บ้าๆอันนั้นอย่าไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคก็ tier list เป็นประมาณนี้นะครับทั้งหมดในรอบนี้ของอันล่าสุดเนาะส่วนที่เหลือผมจะมาพูดอีกหนึ่งทีในตอนที่มั่นใจแล้วเอ้ย meta นั้นอะมีตัวไหนเล่นได้บ้างก็จะทำแบบประมาณนี้แหละเพื่อที่ว่าจะได้รู้กันว่าเออตัวไหนมันเล่นได้นั่นเองนะครับผมบ๊ายบาย